สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งนะครับ ก็มีเสียงเพลงขอไปด้วยนะครับ ทางบ้านก็เปิด วันนี้ผมก็จะมารีวิวโหมดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่โหมดดาบนะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงว่านี่คืออะไร เห็นไหมเสียงโกเลม มันคือเสียงโกเลมนะครับผู้ชม ผมมีหมดนะครับ อาสัตว์ประหลาดทุกตัวหรือ monster นะครับ หรืออะไรต่างๆ จะเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับ โอเคผู้ชมเมื่อกี้ผมไปขายของโอเควันนี้ มารีวิวกัน monster ทุกตัวจะเป็นผู้หญิงหมดนะครับ นะ ทุกตัวเลยนะครับ ไม่บางทีก็จะไม่เป็นนะ บางตัวจะไม่เป็น อันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ สมมุตินี่ เอ็ม พี ซี กับนี้ อ่า อะไรน่าจะเป็น อ่า เจ้านี่ อันนี้แหละ แล้วก็ซอมบี้ นะ เราลองดูตัวนี้กัน นี่นะครับ แม่มด จากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงนะครับ จะไม่น่ากลัวแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง เอ็ม พี ซี นะครับผู้ชมเห็นไหม นี่ เห็นไหม ชาวบ้านจะเหมือนของจริงนะครับ ถ้าเดินไม่เหมือนของจริงนะครับ เหมือนเอาเท้าลูดพื้นนะครับ <laughs> ผู้ชม อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โห เฮ้ย ปลาโลมาทำไมเป็นแบบนี้แล้ว โห ปลาโลมา น่าสงสารจังเลย เออ นี่ บางตัวจะไม่เป็นนะครับ ตัวอย่างคือม้านะครับ แกะก็สามารถเป็นได้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู นี่ เฮ้ย นี่มันหมา หมาก็เป็นได้นะ เหมือนจะไม่เป็นหมาเลยผู้ชม ดูสิ นี่ แล้วดูซอมบี้นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วผมจะมีอีกอ่าวิเศษหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอา เจ้า เจ้านี้ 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 อืม แล้วก็เราจะให้ดอกไม้เขา เราจะทดลองเอาดอกไม้มา มันจะมีหมดตัวใหม่นะครับ มันคือว่าไม่ใช่ว่าเป็น อ่าศัตรูอะไรนะครับ มันจะมีหมดอันนั้นเลยนะครับ วิธีลงก็เขาไมค์ครับมาสเตอร์บางคนน่าจะเห็นนะครับ นี่ตัวแรกนะครับ สอง สาม สี่ มีสี่ตัวนะครับ ตัวที่ให้ดอกไม้ไม่ได้คือเจ้านี่นะครับผู้ชม นะ เห็นนะของมันตีกันเองเลย นะ ผมลองให้ดอกไม้สักตัวหนึ่งนะครับ สมมุติผมให้ตัวนี้นะ นี่นะครับ มันก็มีคำว่าให้ดอกไม้ นานๆโอเค ถ้าเป็นหัวใจแล้วมันจะช่วยเรานะครับ สมมุตินะเราตี เอ็น พี ซี นะครับ มันก็มาช่วยเราเห็นไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ทำไม เป็นหัวใจแล้วใช่ไหมอ่าสมมุติตัวนี้ใช่ไหม นี่ผมตีก็ช่วยนะครับจากการ ตัวนี้จริงๆมันจะพ่นไฟนะครับ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็แล้ว อ่านี่นะครับยางนะครับ นะผู้ชม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องเด็กชายนัทพลด้วยนะครับ บ๊ายบาย